บัดนี้วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายอัครพล คลังคง ขอถวายเสียงสวดสาธยายธรรม พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เอวัมเมสุตังเอกังสะมะยังภะคะวาสักเกสุวิหะระติกะปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัส สะหิจะโลกะ ธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สัก สักเกสุวิหะระติกะปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิทธิงปัญจมัต เหติภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยัญญูนูนะ มะยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัญเจกะคาถา ภาเสยามาติอะถะโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะระวาปุริโส สัมมินชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปาสาริตังวาพาหัง สัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอะหะ ราหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอะถะโขเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทวตาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อาภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมะยัง ทักขิตาเยวะอะปะรา ชิตะสังคันติอะถะโขอะปะราเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตละภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอะ อัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิ คะเหตวาอินทรีริ ยานิรักขันติปันทิตาติอะถะโขอะปะราเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวาลีขัง เฉตวาปะลีขัง อินทะลีขัง โอหัจจะมะเนชาเต จะรันติสุทธาวิมะราจักขุตะมา ขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะราเทวะตา ภะคะวันโตสันติเก อิมังคาถัง อะภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคะตาเสนะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะมานุสัง เทหังเทวะกายังปะริปู เรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุโลกะธาตุสุ เทวะตาสันนิปะติตาโหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะหูสุง อะตีตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะ ปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เยสะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะ ระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิก ขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตตะยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เท ลิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ ตังสุ นาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะภาลิสสามีติ เอวัมภัน เตติโขเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตะทัสสิตาเย สิตาสิริคัพภะรังปะ หิตัตตา สะมาหิตาปุถู สีหาวะสันลีนาโลมะหัง สาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมะ นาวิราภิญโญปัญจสเต ยตวาวเนกาปิระวัฏฐเวตะโตอามันตยิ สัทธาสาสวะเกสาสเนระเตเอวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ อาตัปปะ มะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอะมะนุสสานะ ทัสสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอะทะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อะมนุสสานะ มัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาภุตาอะหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหัง กิตตยิสสามิคิราหิอนุ ปุพพโส สัตตะสหัสสาวะยักขาภุมมา กาปิระวัฏ ฐวาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวะตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโลลัสสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทะ มานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคะ หิโก เว ปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิลุปาสติกุมพิโลราชคะหิโกโสปาคะปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตะรัตโถปาสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชา ยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอิทะนามาพะหัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิณัญจะ ทิสัง ราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อิทะนามา มหัพพะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อิทะนามา มหัพพะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ตุระตุอุตตะรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อิทะนามา มหัพพะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข วิกุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาเร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโรทิสา ทัฏฐัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐะเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สะทา มายา กุ
ห้องยาด้วย
เวทุ เว เนทุ วิทู จะ วิถุโต สหะ จันทะโน กามะเสฏโฐ จะ กินนุมันทุ นิมันทุ จะ ปะนาโท โอปะมัญโญ จะ เทวะสูโต จะ มาระติ จิตตเสโน จะ คันธัพโพ นะโรราชา ชะโน สะโพ อาคู ปัญจสิโข เจวะ ติมภะรู สุริยวัชชะสา เอเต จัญเจ จะราชาโน คันธัพพา สหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถาคู นาภะสา นาคา เวสาลา สหตัญชกา กัมพะลันสะตะรา อาคู ปายาคา สหยาติภิ ยามุนา ทะตะรัฏฐา จะ อาคู ยานาคายะสัสสิโน เอราวะโน มหานาโค โสปาคา สะมิติง วะนัง เย นาคะราชา สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหาสยาเต วะนะมัชฌะปัตตาจิตตรา สุปันนาอิติเตสะมานัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสีสุปันโนเขมะ มะกาสิพุทโธสัณหาหิวาจาหิอุปะหะยันตานาคาสุปันนาสะระนะมะ กังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโร วะสะสัสเสเตอิทิมันโตยะสัสสิโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคะสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะมหาราโทสนะมุจีสหสตัญจะภะ ลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสัน ในหิตวาภะริงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคะมุงสะมะโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปเท จะเทวาปะทวีจะเตโชวาโย ตถาคะมุงว รุณาวารุณาเทโวโสโมจะ ยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุ เวยะมาจันทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุริปุรักขิตาสุริยัสสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขิตานิปุ รักขิตวาอาคูมันทะพะราหกา วสุนังวาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทะโทสะเสเตทะสะทา กายาสัพเพนันนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชระมัคขิสิ ขาลิวะอนิทกาจะโรชาจะอุมาบุพนิพานิสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเชชกาสูเลยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนนิโน ทะสีเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สะมานา มะหาสะมานา มานุสสา มานุสสะตะมา มานุสสุตตะมา คิฏฐาปะทูสิกา อาคูอาคู มะโนปะทูสิกา อะถาคู หะระโย เทวา เย จะ โรหิตะวาสิโน ปาระคา มะหาปาระคา อาคู เทวายะสัสสิโน ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สุกา กะรุมหา อะรุณา อาคู เวขะนะสาสะหะ โอทาตะไคหา ปาโมกขา อาคู เทวา วิจักขณา ทัสสามัตตา หาระคะชามิสกาจะยะสัสสิโน ยะถะยังอาคาปะชุนโนโย ทิสาอภิวัสสติ ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัฏฐกาจะยัสสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสะวะอาสวานิมานรติโน อาคูอะถาคู ปะระนิมมิตา สะเสเต ทะสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานะ อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัญฉุง เยจันเจ สะทิสาสหปะมุฏฐะชาติมักขีรัง โอคะติณณะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทะวะอะสิตาติตัง สุพรัมมาปะระมัตโตจะปุตตาอิทิ มะโตสหสะ นังกุมาโรติโสจะโคปาคะสะมิติงวะนัง สหสะพรัมมโลกานังสะมา สะมหาพรัมมาภิติ ทะติอุปปันโนชุติมันโตพิส มากาโย ยะสัสสิโสทะเสถะ อิสสะรา อาคู ปัจเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคาหาริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราชา ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจินทะ โกจิ นัง อิติ ตถะ มะหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปยะ อะเปสะยิ ปาณินา ตะระมาหัจจะสะรัง กัตวา เพละวัง ยะถา ปาวุสสะโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโธ อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวะเก สาสเนระเต มาระเสนา อภิกันตาเต วิชานาถะ ภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตาราเคหิปัป ปักกามุง เนสัง โลมัมปิ อินชะยุง สัพเพจะวิ วิชิตะสังคามา ภายาตีตายะสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตสะ ชะเนสุตาติ